ถามจริงๆนะถ้าดูทรงแบบนี้นะกลับเข้าไปที่ คุณฟูม <laughs> คุณฟูมเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อกี้นอกจอเราคุยกันว่าถ้าเขาจะถูกดำเนินคดีกรณี20 ล้านคนที่จะต้องแจ้งความดำเนินคดีเขาคือใครคุณทนายพัฒน์
คือหลักกฎหมายเนี่ยนะครับสังคมมองมีภาพข่าวมองมาว่าน่าจะเข้าข่ายฉ้อโกง นะฮะทีนี้ตามหลักกฎหมายของคำว่าฉ้อโกงเนี่ยคือการทุจริตแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งนะฮะเพื่อหลอกลวงผู้เสียหายคือเขาเนี่ยพยายามที่จะนะฮะถ้าตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยพยายามที่จะหลอกใคร คนนั้นคือผู้เสียหาย ในฐานฉ้อโกง
ฮะ
นะฮะซึ่งความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยเป็นความผิดยอมความได้จะต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีด้วย
ครับครับ ฮะ
ซึ่งจะต้องให้ผู้เสียหายไปร้องทุกข์เจ้าที่ตำรวจถึงจะมีอำนาจนะฮะทีนี้มาดูว่าใครเป็นผู้เสียหายเขาหลอกใครเขาพยายามที่จะหลอกใครแค่นั้นเองฮะตามกฎหมาย
ในคลิปเนี่ยนะก็เป็นคุณผู้หญิงก่อนคุณผู้หญิงก็คือคุณพัฒนี่แหละคุยก่อนแล้วส่งสายมา
ครับ ครับ ครับ
คุยกับบอสปันนะคุยกับบอสปันแล้วส่งสายบอสปันมาที่คุณฟูมเนี่ยแล้วคุณฟูมก็บอกไปเลยว่า
ครับ ครับ
ติดต่อคุณกรรชัยเดี๋ยวมาวันนี้ทั้งหมด20 ล้านอย่างเงี้ยคุณปันใช่ไหมที่เป็นผู้เสียหาย
ก็ถ้าสองคนเนี้ยเขาพยายามที่จะเอาเงินจากคุณปันก็คุณปันคือผู้เสียหายใน ฐานที่ฉ้อโกงฮะ
คุณปันอยู่ในเรือนจำต้องทำยังไง
คือตามหลักกฎหมายนะฮะการอยู่ในเรือนจำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเขาจะหมดสิทธิ์
ไม่ได้เสียสิทธิ์
ทุกอย่างใช่ครับเขาอาจจะมอบการดำเนินคดีเนี่ยอาจจะมอบอำนาจนะครับให้บุคคลอื่นดำเนินการแทนก็ได้
หมายความว่าผมก็เขาก็มอบอำนาจให้ทนาย
ให้คนอื่นอาจจะเป็นคนอื่นหรือทนายความ
ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับผม
ว่าสองคนนี้
ครับ
ฉ้อโกงเขา
ได้ครับตามกฎหมายใช่ครับ
อย่างนี้ได้ สองคนนี้ก็ต้องไปเบิกความให้ได้ว่าเขาไม่ได้ฉ้อโกง
ถูกต้องครับ
จุดตายของข้อนี้อยู่ตรงไหนจะอยู่ที่คุณกรรชัยไหมเป็นพยานปากเอกไหม
ถ้ามองในส่วนตัวผมมองคือตรงนั้นคือจุดหลักเลยฮะ
จุดตายเลยเพราะว่าไปอ้างว่าจะพามาออกรายการคุณกรรชัย
ครับ
วันนี้ได้คุยกันแล้วเดี๋ยวจะให้คุณกรรชัยช่วยพูดผ่อนหนักให้เป็นเบาถ้าคุณกรรชัยถูกเบิกตัวให้ขึ้นเป็นพยานบอกไม่มีผมไม่เคยรับเงินใครผมไม่เคยช่วยใครผมไม่เคยกลับผิดเป็นถูกอันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเลยไหมสองคนนี้
ครับ ครับ คือถือว่าเป็นพยานหลักฐานหลักฐานหลักๆแต่จะฟันธงเลยว่าเฮ้ยผิดไม่ผิดชัดเนี่ยอันนี้ต้องรอคำพิพากษาของศาลแต่เชื่อว่าตรงนี้เป็นน้ำหนักในการดำเนินคดีนี้เป็นหลัก
อ๋อเราก็ยังต้องให้โอกาสเขาอยู่ว่า
ถูกต้องครับมาชี้แจง
ต่อให้คุณกรรชัยมาเบิกความอย่างนี้
ให้คุณจันชัยเนี่ยมายืนยันว่าผมไม่เรียกรับนะผมไม่มีเลยรายการผมไม่เคยเสียเงินเสียทองอะไรเลยนะฮะการไปกล่าวอ้างอ่ะมันไม่ถูก แต่ว่าเวลาเขาไปยืนยันข้อเท็จจริงกับทาง คนที่เขาจะเอาเงินเนี่ยเขายืนยันแบบนั้นมันไม่จริงอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
มันอาจจะเข้าข่ายฐานฉ้อโกงถ้าตามกฎหมายอาจจะเข้าข่ายตรงนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะจะไปฟันว่าเขาผิดเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะต้องฟังพยานหลักฐานอื่นอีก
อ่า อ่า เขาอาจจะมีพยานหลักฐานที่นำขึ้นสืบต่อศาล
นะฮะ ใช่ครับ
ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
อะไรอย่างนั้นครับแต่
เป็นเพียงแผนธุรกิจ
อันอย่างนั้นฮะแต่ว่าจะฟังได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวศาลตัดสินเอง
อ่า
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะบิดไปเป็นคดีพ่งคดีแพ่งอะไรอย่างนี้ไม่มี
คือไม่มีสิทธิ์เราต้องให้สิทธิ์เขาคือเวลาดำเนินคดีเนี่ยจำเลยเนี่ยโจทก์กล่าวอ้างโจทก์นำสืบว่าเขาผิด1 2 3 4 5ตามนี้แหละ
อืม
จำเลยก็อาจว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็มีสิทธิ์แย้งได้เหมือนกันฮะต้องให้สิทธิ์เขาแต่จะฟังได้ไม่ได้มันผิดวิสัยไหมวิญญูชนคนทั่วไปเขาจะฟังด้วยไหมหรือศาลเองเนี่ยซึ่งเขาดูข้อกฎหมายเนี่ยเขาจะเอาด้วยไหม
อืม อ่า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  ฮะ
ต้องอยู่ที่ศาลอย่างเดียว
อ่า
ทุกคนมีสิทธิ์อ้างได้หมดนะฮะจะพูดอะไรคุณจะพูดอะไรพูดได้หมดคุณจะเอาอะไรสืบได้หมดฟังหมดฮะแต่ศาลจะฟังกับคุณไหมอันนี้อยู่ที่ศาล
ฮะ อ่า อ่า คือกระบวนการพิจารณาคดีเขาหักล้างกันด้วยพยานหลักฐาน
ถูกต้องครับ
พยานหลักฐานใครน่าเชื่อถือหรือพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงมากกว่า
ครับ ครับ
ฝ่ายนั้นก็จะเขาเรียกอะไรได้เปรียบ
ครับ
หรือเป็นฝ่ายชนะคดีถูกต้องไหมฮะทีนี้
ถูกต้องครับ
อีกเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นเลยว่าเหล่าบรรดาเซเลบช่วงนี้ทยอยกันถูกหมายจับ
ครับ
หรือถูกหมายเรียกเรียกเสร็จก็เป็นหมายจับเอาไปสอบสวนที่กองบังคับการกองปราบปรามเสร็จแล้วเข้าคุกกองปราบเลยแล้วจับฝากขังเลยคัดค้านประกันตัวทุกคนเลย ทำไมอ่ะอย่างคุณฟูมนี่อาจจะโดนแบบนี้ไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาทำคดีเนี่ยเขาทำลักษณะยังไงฮะต้องไปดูข้อหาด้วยหลักๆคือเจ้าหน้าที่ต้องดูข้อหาโทษเนี่ยมันเกินกว่าที่กฎหมายเกิน3ปีไหมข้อหาที่เขาจะโดนนะฮะเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะโดนข้อหาอะไร
อ่า อ่า
ทีนี้พอถ้าสมมติว่า ข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนะครับโดยหลักมันไม่เกิน3ปีสมมติโดนสมมตินะฮะสมมติว่าโดนฉ้อโกงเนี่ยโทษไม่เกิน3ปีอาจจะออกหมายเรียกส่วนตัวคุณฟูมเนี่ยก็อาจจะยังไม่หลบหนีไม่ได้อะไรหรอกปกตินะฮะเขาอยู่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็อาจจะต้องให้ คือโดยหลักคือให้เกียรติต้องให้เกียรติเขาก่อนมาถ้าเขาไม่หนีออกมา
เออ แต่จะถูกคัดค้านการประกันตัวทุกคน
อันนั้นว่ากันไป
อ่า
ก็เป็นดุลพินิจของการคัดค้านประกันตัวนี่อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ว่าจะคัดค้านไม่คัดค้านเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนความเสียหายมีจำนวนมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกรงว่าจะหลบหนีไหมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไหมอะไรก็แล้วแต่ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานไหมแล้วแต่เหตุผลในการคัดค้านส่วนจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ศาล
ฮะ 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 อ่า ครับ ฮะอ่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องตบทรัพย์กรณีดีไอคอนแล้วกลับมาหน่อยบอสดาราทั้ง3คน
ครับ
บอสแซมบอสกันบอสอะไรนะมีน 3คนเนี้ย
ครับ
ตอนเนี้ยสถานะเขาอยู่ในเรือนจำ ถูกฝากขังอยู่เขาจะต้องอยู่จนครบ84วันเลยไหมทนายพัฒน์
ครับ 84 วันเนี่ยคือเราในระหว่างการสอบสวนสำนวนเนี่ยนะครับ ทั้งตำรวจและอัยการรวมกันไม่เกิน84 วันนะจะต้องมีการส่งฟ้อง
อ่า ฮะ
นะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าเขาฟ้องก่อนอาจจะอยู่ประมาณสักฝากที่6ฝากที่5ฝากที่6เขาอาจจะฟ้องเลยพอฟ้องเลย84 วันจะตัดทิ้งเลยฮะทีนี้ก็เป็นดุลไปอยู่ในอำนาจของศาลละ ซึ่งอาจจะขังยาวเป็นปีเลยก็ได้ฮะในระหว่างพิจารณาคดี
เฮ้ย เดี๋ยวนะคือตอนนี้คดีของเขาเนี่ย ตำรวจมีสิทธิ์ฝากขังเขาได้7 ผัด
ถูกต้องครับ
10ผัดละ12 วันคือ84 วันทนายพัฒน์บอกว่าถ้าตำรวจและอัยการ
ครับ 84 ส่งฟ้อง
ใช้เวลาจนครบส่งฟ้องก็
ครับ
84แต่ถ้าสมมุติผัดที่5ผัดที่6ก็อาจจะอยู่60ถึง72แล้วก็ส่งฟ้อง
ครับ
พอส่งฟ้องเสร็จ
อยู่ที่ศาลเลยฮะทีนี้
เขาอาจจะได้ออกมาตอนนั้น
คือไม่ได้ออกฮะ คืออำนาจในการสอบสวนเนี่ยคือตอนนี้เขาถูกควบคุมในระหว่างสอบสวน ยังไม่ได้อยู่ยังไม่ตกเป็นจำเลยของในศาลฮะ
อ๋อแต่ควบคุมได้
ควบคุมได้ฮะตามกฎหมายทีนี้สมมติว่าอัยการสั่งสมมติว่าเขาสั่งฟ้องในฝากที่5ถูกไหมฮะมันยังไม่ถึงฝากที่7ทีนี้ตัวเขาเนี่ยจะเปลี่ยนสมมติว่าฟ้องเนี่ยจะเปลี่ยนจากสถานะเป็นผู้ต้องหากลายเป็นจำเลย พอเป็นจำเลยเนี่ยปั๊บจะอยู่ในอำนาจของศาลควบคุมละ
อ๋อ
ไอ้84 เงื่อนไข84วันนี้คือตัดทิ้งเลยฮะทีนี้
ตกไปละตำรวจกับอัยการทำสำนวนทัน
ก็84วันก็ลบไปเลยทีนี้เขาก็จะไปอยู่อำนาจของศาลละทีนี้ก็อยู่ที่เขากับศาลละว่าจะควบคุมตัวไว้ถึงขนาดไหนยังไงอาจจะมีการประกันเป็นเรื่องปกติของเขาซึ่งคดีในการดำเนินคดีเนี่ยมันช้าเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ศาลละ
เขา โอ้
ถ้ามีการพิจารณาคดีอาจจะช้าบ้างอาจจะอะไรบ้างเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นปีก็ได้มีการเลื่อนมีการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นปีเลยฮะ
ยิ่งผู้เสียหายเยอะๆ
ถ้า ยิ่ง
ต้องสอบปากคำเยอะๆยาวไหม
คือสอบปากคำเนี่ยต้องเสร็จก่อนฟ้องฮะ
อ๋อ
ต้องเสร็จก่อนฟ้องแต่ว่าในระหว่างพอรวบรวมสำนวนส่งฟ้องหมดแล้วเนี่ยในระหว่างนั้นมันมีกระบวนการของเขาก็คือว่าอาจจะมานัดพร้อมนัดสืบพยานอะไรกันซึ่งมันจะใช้เวลานาน
อืม
ตรงนี้ก็ต้องขังฮะ ต้องขังยาวเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล
เขาเรียกอะไรประกันตัว
ก็ต้องประกันใช่ฮะ
คือเอาล่ะคุณผู้ชมอาจจะรู้ดี <laughs> แต่ผมถามหน่อย ก็คือสรุปว่าเดี๋ยวรอดูว่าตำรวจกับอัยการจะส่งฟ้องเขาเมื่อไหร่
ครับ
ถ้าครบ84วันยังไม่ส่งฟ้อง
ส่ง ฟ้องไม่ทันก็ต้องปล่อย
อันนี้ปล่อยเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับศาลแล้วนะเพราะเขายังไม่ได้แปรสภาพเป็นจำเลย
ครับผม ครับผม
แต่ในระหว่างพอครบ84วันยังไม่ส่งฟ้องพอปล่อยแล้วเขาจะส่งฟ้องเมื่อไหร่ก็ไปเริ่มนับหนึ่งในสถานะจำเลยใหม่
ถูกต้องครับ
มีสิทธิ์ที่จะกลับเข้าไปอีกแต่ทีนี้เป็นคำสั่งศาล
ก็ไม่ได้มีต้องใช้คำว่าไม่ได้มีสิทธิ์กลับเข้าไปอีกคือในระหว่างนั้นคือยังไม่ปล่อยเลยฮะ ไม่ใช่ออกมาอยู่บ้านแล้วค่อยเข้าไปเรียกไปใหม่ไปฟ้องไม่ใช่ฮะ เขาก็จะฟ้องในระหว่างที่อยู่ใน
คืออยู่ยาวเลยว่าง่าย
ครับต่อเลย
84วันถ้าคุณไม่ทันคุณต้องปล่อยเขาก่อน
ถูกต้องครับ
แต่อันเนี้ยเขาอาจจะอยู่ข้างนอกก่อน อยู่ข้างนอกไหม
เพื่ออยู่ข้างนอกเพื่อรอรวบรวมหลักฐานมาใหม่
รอส่งฟ้องแต่พอส่งฟ้องปุ๊บเป็นลักษณะของจำเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้ดูที่ศาลแล้วว่าศาลจะว่าอย่างไร
ถูกต้องครับ
มีไหมที่ช่วงเนี้ยในขณะที่ส่งฟ้องแล้วเป็นจำเลยแล้วอยู่เป็นปีเลยมีไหม
มีครับ
เฮ้ย เหรอ
ครับเว้นแต่จะให้หมายขังจำเลยไว้เว้นแต่จะได้รับการประกันตัวศาลจะมาแบบนี้ฮะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ประกันตัวหลายคนสงสัยว่าในช่วงนี้ทำไมไม่ประกันตัวเขาประกันตัวได้ไหม
ถามว่าเขามีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอประกันตัวได้คือกฎหมายเนี่ยนะครับสามารถยื่นได้ทุกวันด้วยซ้ำ
ทุกวันด้วย
วันละ3ฉบับก็ยื่นได้แต่
เช้ากลางวันเย็นได้เลย
ได้เลยฮะเป็นสิทธิ์ของท่านตามกฎหมายคือแต่ศาลจะให้หรือไม่ให้อยู่ที่ศาล
ใช่ไง
ถ้าศาลชั้นต้นไม่ให้คุณมีสิทธิ์อุทธรณ์ด้วย ศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันตัวเนี่ยคุณมีสิทธิ์อุทธรณ์ให้ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยก็ได้แต่นะครับในการทำงานของทนายความนะฮะนอกจากที่
ฮะ
ต้องดูสำนวนด้วยฮะว่าจะยื่นไปแล้วมันจะได้ไหมต้องประเมินสถานการณ์ว่ามันจะได้หรือไม่ได้บางครั้งเราไม่ยื่นวันนี้หรือเรายื่นวันนี้เราไม่ได้อาจจะผ่านไปในห้วงเวลาหนึ่งมีเหตุจำเป็นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะการสอบสวนสำนวนพนักงานสอบสวนได้สอบไปจนจะครบถ้วนแล้วอาจจะให้โอกาสเขาในการออกมาหาหลักฐานบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่เหตุเลยฮะเขาก็จะยื่น
อ๋อคือทนายเขาก็จะวัดใจด้วย
ใช่ครับ
ถ้ายื่นแล้วโอกาสไม่ได้รับการประกันตัวเขาจะไม่ยื่นกัน
คือถ้าตามหลักของผมอ่ะเขาจะเรียกบอกว่าสำนวนมันจะช้ำ เพราะว่า
คือเสียลูกมวย
ใช่ครับเพราะศาลเคยสั่งยกมาบ่อยๆเหตุที่จะมาอ้างยื่นอ่ะมันก็จะ น้อยลงเราจะรอให้มันนานๆแล้วมีหลายๆเหตุในคำร้องเดียวกันดีกว่าไหม
จังหวะเดียวเลย
ถูกต้องครับ
คิดว่ายื่นแล้วได้ประกันมากกว่าสัก 60-70% อย่างนี้ค่อยน่ายื่น
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าอย่างนี้ ดูทรงนะอ่านใจนะให้ทนายพัฒน์ลองอ่านใจครบฝากเลยไหม
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นผมเชื่อว่าไม่ครบหรอกฮะ
ทนายจะยื่นก่อน
ถ้าสมมติว่าเป็นผมนะผมก็คงไม่ถึงฮะ
ไม่ถึงอาจจะลองขอยื่นสักผัดที่5ผัดที่6ดู
ถ้าส่วน ประมาณนั้นฮะ
ถูกไหมเพราะตอนนี้เขาเข้าไปเนี่ยกลางเดือนที่แล้วเขาครบเขาน่าจะพึ่ง30กว่าวัน
ครับ ครับ
30กว่าวันก็ตกประมาณ3ฝาก
ครับ
3ผัดเขาเรียก3ผัดอ๋อก็ยังอีกสัก10กว่าวัน
ประมาณนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูคนที่วางแผนคดีด้วยแนวคิดอาจจะต่างกัน
ฮะ
ครับ
ถ้าให้อ่านใจอีกทีคิดว่าเขาจะยื่นด้วยสาเหตุอะไร
ถ้าเป็นผมเป็นทนายในคดีนี้นะส่วนตัวนะฮะผมก็คงบอกว่ามีการสอบสวนไปจนจะครบถ้วนแล้วไม่ให้โอกาสแต่ทางผู้เสียหายก็ต้องให้โอกาสเขาในการหาพยานหลักฐานด้วย
อืม อื
อย่างเงี้ยครับง่ายๆหลักเบสิกแล้วก็อาจจะเรื่องของหลบหนีก็คงไม่หลบหนีมีหลักทรัพย์มีนู่นมีนี่มีเหตุอะไรของเขาฮะ
ม อ่าอ่าอ่า ฮะ
ก็แล้วแต่ซึ่งเวลาอ้างเนี่ยเขาคงไม่อ้างเหตุเดียวอยู่แล้วฮะอ้างมา มี10ข้อก็10ข้อ
เข้าใจเพราะว่าคดีเดิมของเขาจริงๆเขาได้แค่สี่ผัดแต่พอไปฟอกเงินก็เลยกลายเป็น7ผัด
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าครบ4ผัดเขาอาจจะบอกว่าสอบเกือบหมดแล้ว
ครับ
ขอออกไปหาพยานหลักฐานมากทีนี้เขามี18คน
ครับ
ยื่นทีหนึ่ง18คนเลยไหมถ้าประกัน
แล้วแต่ฮะ เพ
ถ้าสมมุติเป็นทนายพัฒน์
ราะบางคนอาจจะบางครั้งเนี่ยนะครับในการบางรูปคดีแล้วแต่คนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะข้อหาเนี่ยอาจจะไม่หนักหรือมีส่วนเกี่ยวข้องบางๆ นะฮะคือพยานหลักฐานมาถึงเขาน้อยอาจจะให้คนเนี้ย ยื่นก่อนแล้วก็รอฟังคนนี้ก่อน
อ๋อถ้าบางยังหลุดถ้าบางออกได้
ยังไม่ได้ถ้าอาบางมาต้องเอาใช่ฮะแต่
ไอ้หนาเดี๋ยวตามไปแต่ถ้าบางไม่ออกหนาไม่ต้องยื่น
ถูกต้องฮะ
โอ้แต่ถ้าดูงี้ไม่
ถ้าประเมินก็ต้องประเมินอย่างนี้
ได้แช่งหรือไม่ได้อะไรเพราะว่าผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะเท่าที่ดูข่าววันที่ไปขอฝากขังอ่ะแต่ละคนมันไม่มีบางเลยนะฮะหนาทั้งนั้นเลยหนาปักมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นระดับบอสแม่ข่ายเป็นระดับอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะนะ
ครับ ครับ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะ
ก็ต้องประเมินนะฮะทีมทนายก็เชื่อว่าทีมทนายก็ต้องประเมินดูว่าใครเกี่ยวข้องขนาดไหนยังไง
ฮะ
แล้วก็ลองใช้คำว่าลองชิมลางดูก่อน
คือทนายเขาก็หลายคนนะเขาก็ต้องประชุมกันทุกวันเลยดิใช่ป่ะว่าเอ้ยวันนี้คุณมีอะไรมาวันนี้คุณมีอะไรมาอย่างนี้นะทีนี้มาถึงคำถามที่ผมอยากถามมากจากดิไอคอนนี่แหละเอาตัวดิไอคอนเพราะมันขยายวงไปคุณฟูมคุณแฟมอะไรนี่เยอะแยะ
ว่าใครก่อน ถูกต้องครับ ถูกต้องครับก็ต้องมีการประชุมกัน
สังเกตไหมว่าทำไมคนเหล่านี้มักจะมีข่าวใกล้ชิดกับนักการเมืองหรือแปลงสภาพเนี่ยคุณฟูมเนี่ยไปเป็นนักการเมืองทำไมจะต้องมีเส้นมีสายสารพัดอย่างมันเสริมความมั่นใจมันเสริมความนิยมชมชอบหรือมันยังไงทนายพัฒน์ลองอ่านดูไหม
โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ย ความน่าเชื่อถือ การที่คนส่วนมากไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักนักการเมืองบ้างรู้จักคนโด่งคนดังคนที่มีแสงบ้างมันเป็นเรื่องของการสร้าง power ให้ตัวเองมีความน่าเชื่อถือ ครับ
แค่สร้างเหรอ ไม่ได้หมายความว่าตัวเองเข้าไปแล้วก็ไปเกาะติดอำนาจได้สิทธิพิเศษรู้จักหน่วยงานนั้นรู้จักหน่วยงานนี้
พอสร้างความน่าเชื่อถือแล้วมันมีการที่จะรู้จักกันอาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตั้งข้อสังเกตช่วยเหลือไหมสิทธิพิเศษอะไรที่ขอได้ก็ขออะไรที่มันช่วยกันได้ก็ช่วยเป็นเรื่องปกติของสังคมฮะ
นะทีนี้สุดท้าย คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะใช้แท็กติกในการเปิดคลิปเสียงนะจากบอสพออย่างที่เห็นเนี่ยเปิดคลิปเสียงคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณพัฒน์นะวันนี้เป็นหนึ่งในทีมทนายของเขาเขาจะใช้วิชาอะไรต่อหลังจากนี้เขาจะเดินเกมยังไง
ครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาจะเดินเกมยังไงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมมองนะฮะในฐานะส่วนตัวที่ติดตามข่าวซึ่งไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับใครอยู่แล้วเรามองข่าวเนี่ยตอนนี้เขาเปิดมาเป็นท่านผู้หญิงแล้วก็เป็นบางคนที่มีคลิปบ้าง อย่างผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนมากกว่านั้น มีหนำซ้ำอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเอง มันเหมือนลักษณะเหมือนเชือดบางคนให้ดูก่อน
ล็อกเป้าเป็นคนๆถูกไหม
ครับ
ก็คือกลยุทธ์เขาตอนนี้ล็อกเป้าเป็นคนๆตอนนี้เป็นนักร้องสาวจะไปที่ดาราผู้ชายคุณเชื่อว่าเขาอาจจะมีคลิปเจ้าหน้าที่รัฐเลย
ผมเชื่อว่านะ ผมไม่ได้ยืนยันนะว่ามีหรือไม่มีแต่ถ้ามันมี นะฮะสิ่งที่มันจะน่ากลัวต่อนะฮะ มันน่ากลัวต่อมันมีไหมถ้ามันมี
เอาละเราค่อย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 คิด
ครับ
ตอนเนี้ยที่เขาเปิดมาคือคนที่เข้าข่ายไปฉ้อโกงเขา ไปหลอกเขา
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติเกิดเขามีคลิปประมาณคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐ ช่วยผมหน่อย เฮ้ยคดีเองมาแล้ว พี่เก็บใส่แฟ้มไว้ใต้นั้นไอ้นี่น่ากลัวกว่า
น่ากลัวฮะถ้าสมมติว่าเขามีคลิปกับเจ้าหน้าที่จริง แล้วผลคดีเนี่ย นะฮะก็ต้องระมัดระวังให้มากแล้ว
ทำไมอ่ะทำไม
คนที่เขามันเราต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการพูดคุยกันจริงนะครับมันจะส่งผลถึงคดีไหม นะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องมาตั้งข้อสังเกตดูเหมือนกัน
โอ้
นะฮะ
หมายความว่าถ้าสมมุติถึงจังหวะแล้วเขาปล่อยคลิปกับเจ้าหน้าที่รัฐมา
ครับ
ไอ้ความผิดของเขาที่หนักๆอาจจะน้อยลงได้
ถ้าเจ้าคืออาจจะผมไม่ได้ยืนยันว่าอาจจะไหมนะฮะก็ต้องมาดูว่าเจ้าที่คนนั้นเป็นเจ้าที่คนที่ทำงานไหมหรือว่าจะเปลี่ยนคนถ้าเจ้าที่สุจริตไม่มีปัญหาแต่ถ้าบ้านเมืองเราถ้าเจ้าที่ไม่สุจริต
ฮะ
รูปคดีมันอาจจะกลัวมันบิดนะ
เอากลัวบิดนะ
ใช้คำว่ากลัวมันบิด
เอางี้เราไม่ต้องพูด
แต่ผมไม่ได้ยืนยันนะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะผิด
เข้าใจเราไม่ต้องพูดถึงกรณีนี้ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันมีกรณีแบบนี้กับคดีอื่นแบบนี้เรียกว่า ข่มขู่เจ้าหน้าที่ไหมว่าเฮ้ยเองต้องช่วยฉันนะถ้ามันมีกรณีอื่นๆคล้ายๆแบบนี้ไม่ใช่กรณีนี้ละอ่ะ
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาข่มขู่คดีอื่นนะเขาไม่ได้ข่มขู่แต่ว่าคนที่กระทำความผิดจริงเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าน่าจะต้องร้อนๆหนาวๆแน่นอนฮะ
นอนไม่หลับ ประมาณว่าอุ้ยเฮ้ยนึกแล้วทีนี้ก็กูเคยคุยกับมันไว้ที่ไหนมั้งบอกวะเคยเรียกเงินมันไว้อะไรอย่างนี้ป่ะ
ครับ ครับ
อ๋อเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต่อให้ไม่ปล่อยคลิปนะไม่เกี่ยวกับดีไอคอนสมมุติเป็นคดีอื่นๆพอเห็นเชือดเสือเชือดวัวไปแล้ว เจ้าหน้าที่ป่านนี้อาจจะวิ่งเฮ้ยเราหาทางช่วยมันดีกว่าโดยเงียบๆอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยแล้วแต่เลยว่าจะกลัวหรือไม่กลัวหรือจะยังไงอันนั้นก็ต้องไปดูว่าใครจะเป็นคนทำ
แต่ถ้าช่วยแบบน่าเกลียดก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะติดร่างแหไปด้วย
ก็อาจจะต้องโดนนะฮะ
ถูกไหม
ครับนอกจากคนดังแล้วเจ้าที่อาจจะโดนเองด้วยซ้ำ
เพราะตอนนี้สังคมมันก็มองอยู่อ่ะคุณพัฒใช่ไหม
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมดูนะครับว่าจากเรื่อง The iCon เรื่องเดียว 18 บอสที่ถูกจับกุมดำเนินคดีแต่แขนงออกมาจนตอนนี้ไปรันทุกวงการแล้วนะพระองค์พระเอกด้วยนะ
ครับ ครับ
ของเดิมเนี่ยเขาฉายาเขาดีมากนะคุณฟูมเนี่ยแมว9ชีวิต คุณคิดว่าเขาจะมีชีวิตที่10อีกไหม
ตามพยานหลักฐาน ถ้าพยานหลักฐานไปถึงก็เรียบร้อยแต่ถ้า
เอางี้คุณกระซิบผมคุณกระซิบผมคนเดียวก็พอ
พยาน
คุณคิดว่าเขามีไหมชีวิตที่10 เอาที่คุณเห็นเนี่ย
ผมมองว่านะครับคือการที่ พี่หนุ่มกรรชัยออกมาพูดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่ยืนยันข้อเท็จจริงได้พอสมควร นะครับแต่จะถึงขั้นจบหรือไม่จบเนี่ยต้องไปดูพยานหลักฐานอื่น นะครับซึ่งจะมีน้ำหนักหักพยานหลักฐานตรงนี้
อีกทีมีคิดว่าเขามีชีวิตที่10ไหม <laughs> เอาตอบ
ผมขอไม่ยืนยันดีกว่า
ไม่อะไรนะไม่มีหรือไม่ยืนยันนะ
ไม่ยืนยันดีกว่าครับ
<laughs> เอาคุณผู้ชมแต่จากที่ทนายพัฒน์เขาบอกมาแล้วล่ะว่าจากพยานหลักฐานและเขาพยานหลักฐานสำคัญที่สุดในทุกคดีคือพยานบุคคลถูกต้องไหมฮะ ผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
ทุกคดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นพยานบุคคลเสมอไปบางคดีเป็นพยานบุคคลบางคดีเป็นพยานหลักฐานบางคดีเป็นพยานวัตถุแล้วแต่รูปคดีนั้นๆมันจะอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าดูจากพยานหลักฐานคุณผู้ชมคงจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าเขาจะมีชีวิตที่10อีกต่อไปหรือไม่
ครับก็ให้คุณผู้ชมวินิจฉัยนอกจากนั้นก็คนที่วินิจฉัยว่าผิดจริงหรือไม่ผิดจริงเนี่ยก็อยู่ที่ศาลครับ
ได้ วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ